ราชบุรี เอฟซี ทำช็อกปล่อยอัลวิน ฟอร์เตสซบหนองบัวพิชยะ ดึงอานนท์ อมรเลิศศักดิ์มาแทนหวังเรียกฟอร์มเทพกลับคืนมาทั้งหมดอยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอล อี พี นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ราชบุรี เอฟซี นะครับเป็นม้ามืดประจำศึกบอลรีโว่ไทยลีกเลกแรกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม อย่างแท้จริงนะครับเมื่อฟอร์มการเล่นพุ่งจากทีมหนีตกชั้นเมื่อปีที่แล้วครับมารั้งอันดับสามหลังจบเลกแรกครับมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนนมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบ คะแนนนะครับหนึ่งใน key man สำคัญของทีมราชันมังกรที่ช่วยทำให้มังกรตัวนี้บินสูงนั่นก็คืออัลวิน ฟอร์เตสนั่นเองครับอัลวิน ฟอร์เตสย้ายเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้นะครับโดยในเลกแรกเขายิงไป ห้า ประตูครับเท่ากับสิทธิโชคกันหนูเป็นรองดาวซัลโวของทีมครับเป็นรองเพียงแค่แดนเลครับหัวหอกตัวเก่งของทีมที่ซัดไป หก ประตูนอกจากนั้นครับอัลวิน ฟอร์เตสก็สามารถทำได้อีกสองแอสซิสต์เลยนะครับเชื่อว่าดีลนี้น่าจะเป็นดีลนักเตะต่างชาติที่คุ้มค่าที่สุดของศึกบอลรีโว่ไทยลีกครั้งนี้อย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามครับเสี่ยฟุกธนวัฒน์นิติกาญจนาครับประธานสโมสรของราชบุรีครับก็ออกมาแจ้งข่าวช็อกแฟนบอลราชันมังกรนะครับเมื่อทีมตัดสินใจปล่อยตัวปีกชาวดัชนะครับไปให้กับหนองบัวพิชยะเพื่อนร่วมลีกนะครับยืมตัวในเลกที่สองครับโดยทางราชบุรีนะครับก็ได้มีการเสริมนักเตะตำแหน่งนี้นะครับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโควต้าต่างชาติอย่างมุซ่าซิดิเบหรือจะเป็นโควต้าอาเซียนอย่างซาฟวีลาชีนะครับกัปตันทีมชาติมาเลเซียอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้นักเตะไทยหนึ่งรายนะครับนั่นก็คืออานนท์ อมรเลิศศักดิ์ครับที่ยืมตัวมาจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็ทางราชบุรีครับก็เตรียมที่จะหานักเตะตำแหน่งปีกซ้ายและก็กองหน้าในโควต้าต่างชาติมาเสริมอีกนะครับเพราะนักเตะที่ย้ายไปหนึ่งคนก็คือโรมาริโอก็ไม่อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเสียดายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโรมาริโอเองก็ไม่ได้ทำผลงานได้โดดเด่นกับราชันมังกรครับที่น่าสนใจของดีลนี้นะครับนั่นก็คือตัวแทนของฟอร์เตสซึ่งผมชี้เป้าไปที่อานนท์ อมรเลิศศักดิ์ครับอานนท์ อมรเลิศศักดิ์นะครับเป็นหนึ่งในเด็กสร้างของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเคยถูกยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่มีลีลาการเล่นตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากนะครับแม้ว่าอานนท์จะไม่สามารถสอดแทรกในทีมชุดใหญ่ของบุรีรัมย์ได้นะครับแต่เขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับในการถูกยืมตัวไปใช้งานก่อนที่จะถูกขายให้กับ True Bangkok United ในปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นอานนท์ก็เป็นนักเตะที่เนื้อหอมแล้วก็ฟอร์มดีมากๆนะครับอย่างไรก็ตามครับอานนท์กลับฟอร์มตกและหลุดจากทีมแข้งเทพในฤดูกาลนี้ไปแบบที่แฟนบอลหลายคนสงสัยเหมือนกันนะครับซึ่งทางสโมสรแล้วก็นักเตะก็ต้องพยายามหาทางออกนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้ลงสนามแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้งนะครับตำแหน่งของอานนท์เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นสองข้างเลยนะครับทั้งข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็กองกลางนะครับจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือราชบุรีเนี่ยมักเป็นทีมที่ ปลุกนักเตะฟอร์มตกให้กลับมาอยู่ในฟอร์มเทพมานักต่อนักแล้วนะครับซึ่งสโมสรก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่สามารถทำให้นักเตะที่เรียกได้ว่าหมดสภาพกลับมาเป็นทองได้นะครับหนึ่งในนั้นแล้วก็ที่ชัดเจนที่สุดในฤดูกาลนี้ก็คือสิทธิโชคกันหนูนะครับที่ฟอร์มหล่นหายไปหลายปีเลยนะครับแต่ว่าปีนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มฮอตครับยิงไปห้าประตูแล้วครับต้องมาดูนะครับว่าครั้งนี้ราชบุรีจะปลุกฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของอานนท์ อมรเลิศศักดิ์กลับมาได้หรือไม่นะครับหากทำได้เชื่อว่าการไปของฟอร์เตสจะถูกแฟนราชันมังกรลืมได้อย่างแน่นอนครับต้องติดตามเชียร์แล้วก็ลุ้นกันนะครับสำหรับดีลนี้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับ